วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาดูกระถางที่ผมปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เพราะว่ากระถางนี้นะครับ ผมก็ ปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ ในกระถางนี้นะครับมี เดี๋ยวผมมานับให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกก็จะพาท่านผู้ชมมาดูว่าการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็จะสวยงามนะครับขนาดไหนนะครับ และผมจะเอาต้นไม้ที่ผักที่ผมเอากิ่งและก็รากนะครับมาปลูกนะครับ จะมาพูดให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่า ผักอะไรบ้างนะครับที่ใช้กิ่ง มาเสียบลงดินเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เมล็ดนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะมานับจำนวน นะครับว่าจำนวนของ พืชในกระถางนี้มีกี่ชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผักชีฝรั่งนะครับ หนึ่งแล้วก็ สอง อันนี้เป็น ภาษาอีสานบ้านผมเขาเรียกผักชีลาวนะครับ หรือผักชีฝรั่ง อีกก็บางที่เขาก็เรียกผักชีฝรั่งหรือเปล่าครับสองแล้ว สามนะครับใบสะระแหน่นะครับ นี่นะครับก็เอากิ่งนะครับเสียบลงไป นะครับสี่ก็ต้นหอมนะครับต้นหอม และก็ห้า ใบยี่หร่า หก นะครับก็ เป็นต้น นี่ จำลืมชื่อ อันนี้ มีใบกะเพราแล้วก็มีอะไรวะอันนี้มีใบกะเพราด้วยนะครับ ใบกะเพรานี่กำลังแตกนะครับใช้กิ่งเสียบลงไป อันนี้ต้นอะไรวะ อันนี้ก็เป็นโหระพานะครับ ก็อยู่ในกระถางนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ7อย่างนะครับแล้วก็มีต้นนี้ด้วยผักอีหินนะครับนี่ผักอีหินนะครับที่กินกับลาบนะครับ อันนี้มันก็เพิ่งจะตั้งตัวได้นะครับยังไม่ได้เด็ดนะครับยังไม่ได้เด็ดอะไรเลยนะครับ ผักที่ใช้รากปลูกผมก็จะใช้พวก นี่หอมเปรย์หรือผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ ต้นหอมนะครับที่เขาตัดออกแล้วเหลือแต่รากแล้วก็มาปักลงไปนะครับ แล้วก็แต่ก่อนนี้มันจะมีใบต้นนั้นด้วยนะเป็นของ ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกเหมือนกับผักชีเขาเรียกอะไร ขึ้นช่ายนะครับแต่มันตายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นกระท่อมต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ นะครับ ประมาณ8ชนิดนะครับ พวกที่ปลูกกิ่งได้ก็มีโหระพามีกะเพรานะครับ แล้วก็มีนี่บักอีฮีน นะครับผักชีนี่เสียบกิ่งลงไปเลยนะครับ นี่สะระแหน่ก็แตกออกมาแล้วก็เสียบกิ่งนะครับ ต้นอันนี้ก็กำลังแตกฝั่งทางนี้นะครับ แล้วก็ใบยี่หร่านี่ก็เสียบกิ่งนะครับเหมือนกับ นี่โหระพาแต่ก่อนต้นแม่เป็นต้นนี้ผมก็เด็ดตรงนี้มาเสียบลงตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้กำลังงามนะครับ ต้นผักชีนี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะตัดแล้วนะครับ ยิ่งเราตัดเท่าไหร่ยิ่งแตกนะครับอันนี้ผมก็เอาตรงนี้ลงมาเสียบลงไปนะครับ แต่ต้นหอมนี่ยังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้นหอมเดี๋ยวต้องเอามาตัดสักหน่อยนะครับดูมันรากมันจะ ลอยขึ้นมาสักหน่อยนะครับ นี่แหละครับสูตร ปลูกง่ายๆแต่ได้กินจริงๆนะครับด้วยกระถางที่เป็นกระถางแบบ กระถางดินมันอยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็ทำเอากระถางเล็กๆไปใส่ข้างบนนะครับแล้วก็ทำดิน โอบขึ้นมานะครับทำดินโอบขึ้นมา เราใส่ท่อนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้ ผมจะใส่ท่อลงไปเวลารดน้ำ จะให้ความชุ่มชื้นเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าถ้า เราลดแต่ภายนอกมันก็จะไหลออกข้างๆนะครับ เราก็จะลดตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผักเริ่มงามนะครับเนาะ นี่ ต้นนี้ คือเราสามารถเด็ดใบไปกินนะครับยิ่งเด็ดไปกินยิ่งแตกนะครับ งามมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้สะระแหน่นะครับเดี๋ยวผมยังไม่เด็ด ผักพวกอื่นยังไม่เด็ดแต่จะเด็ดตัวนี้ก่อนเพราะว่า ชุด2เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าต้นพวกหอมผักชีฝรั่งนี้นะครับจะงามขนาดไหน อันนี้ก็นะครับ ประมาณ8ชนิดนะครับอยู่ในนี้นะครับ กระถางเดียวปลูกผัก8ชนิดนี่ไง ผักขึ้นช่ายนะครับผักขึ้นช่ายอยู่ตรงนี้นะครับเอารากมาปลูกนะครับ นี่ครับผักขึ้นช่ายนะครับ ต้นนี้งามอยู่นะครับผักขึ้นช่ายนะครับผมใช้รากมาปลูกก็ประมาณ9ชนิดนะครับ ถ้านับไม่ผิดนะครับ ก็มี1สะระแหน่2ต้นหอม ผักชีลาวแล้วก็ หอม ใบหอมเปรย์ผักชีฝรั่งก็4แล้วนะครับ4ใบกะเพรา ใบยี่หร่าก็เป็น6แล้ว โหระพา7ต้นกระท่อม นะครับ ต้นกระท่อม โอ้โหกระถางเดียวนี้ กระถางเดียวนี้เอาอยู่นะครับนี่ กระถางเดียวนะครับ ปลูกผักกินกระถางเดียวเอาอยู่นะครับ